ท่อ GI แซด ศูนย์หกศูนย์ ชั้นเคลือบหนา หกสิบ ไมครอนเลยเหรอ ดีแน่นอนเลยแบบนี้ ช้าก่อนครับ เลข หกสิบ นี้ไม่ใช่ไมครอนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ เลข หกสิบ แปดสิบ หรือ หนึ่งสองศูนย์ นี้ที่แสดงค่าความหนาของชั้นเคลือบสังกะสีนั้น ไม่ว่าจะปรากฏบนตัวพ่นตรงท่อ หรือในใบรับรองสินค้าก็ตาม จริงๆ แล้ว ค่านี้มีหน่วยเป็นกรัมต่อตารางเมตร ซึ่งจะเป็นคนละหน่วยกันกับไมครอน เพราะค่าแรกนั้นจะระบุค่ามวลของตัวสังกะสี แต่ค่าที่มีหน่วยไมครอนนั้น จะระบุค่าความหนาของสังกะสีนั่นเองครับ ซึ่งหากต้องการแปลงค่ามวลให้เป็นหน่วยความหนาไมครอน จะต้องนำค่านี้ไปหาร เจ็ดจุดหนึ่งสี่ เช่น หากเหล็กนั้นมีมวลเคลือบสังกะสี สี่สิบ กรัมต่อตารางเมตร เมื่อหาร เจ็ดจุดหนึ่งสี่ แล้วจะได้ความหนาอยู่ที่ ห้าจุดหก ไมครอน ซึ่งไม่ได้เยอะอย่างที่ระบุ แล้วถ้าเราต้องการแปลงหน่วยความหนาไมครอน กลับไปเป็นมวลหน่วยกรัมต่อตารางเมตร ก็แค่นำค่าหน่วยไมครอนไปคูณกับ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นั่นเอง เช่น ค่าความหนา สิบเจ็ด ไมครอน เมื่อคูณกับ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ แล้ว จะได้ค่ามวลหน่วยกรัมต่อตารางเมตร เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามแปด นั่นเองครับ แล้วเลข เจ็ดจุดหนึ่งสี่ นี้มาจากอะไร เลขนี้มาจากค่าความถ่วงจำเพาะของธาตุสังกะสี ซึ่งค่านี้มีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร นั่นเองครับ และความหนา หนึ่ง ไมครอน มันหนาแค่ไหนกันนะ จริงๆ แล้วไมครอนย่อมาจากคำว่าไมโครเมตร โดยความยาว หนึ่ง เมตร เมื่อแปลงเป็นหน่วยไมโครเมตร จะได้ค่าอยู่ที่ หนึ่ง ล้านไมโครเมตร แต่ถ้าแปลง หนึ่ง ไมครอน เป็นหน่วยเมตรแล้ว จะได้ค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง เมตร หรือหากแปลงเป็นมิลลิเมตรแล้ว จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องสังเกตหน่วยวัดความหนาสังกะสีตรงนี้ให้ดีนะครับ ดังนั้นหากต้องการท่อ GI หรือท่อเคลือบสังกะสีที่ได้มอกจะต้องเช็คว่ามอกดังกล่าวรองรับท่อเคลือบสังกะสีที่ความหนาใด เช่น มอกหนึ่งศูนย์เจ็ด สองห้าหกหนึ่ง รองรับท่อ GI ที่เคลือบสังกะสี แซด ศูนย์หกศูนย์ หรือเคลือบสังกะสีหนา หกสิบ กรัมต่อตารางเมตร หรือ แปดจุดสี่หนึ่ง ไมครอน โดยประมาณนั่นเอง แล้วจะทราบค่านี้จากเหล็กที่ซื้อได้อย่างไร เราสามารถวัดค่านี้ได้ โดยใช้เครื่องวัดความหนาสารเคลือบ ซึ่งสามารถใช้ตรวจที่ผิวเหล็กสังกะสีได้โดยตรง โดยค่าที่ระบุจะเป็นหน่วยไมครอนนั่นเอง ดังนั้นหากร้านที่ซื้อสามารถตรวจค่าไมครอนของชั้นสังกะสีได้ ควรขอค่าเฉลี่ยชั้นเคลือบที่วัดได้จากตัวเครื่องนี้ เพื่อใช้ตรวจสอบคู่กับตัวเลขในใบรับรองสินค้า เพื่อให้มั่นใจว่าได้เหล็ก GI ที่ได้มาตรฐานและตรงตามความต้องการนั่นเองครับ